ไปดูการสร้างความมั่นใจในการดูแลนักท่องเที่ยวกันนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตหารือกงสุลกิตติมศักดิ์ 27 ประเทศ สร้างความมั่นใจในการดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ประชุมผู้บริหารจังหวัด และกงสุลกิตติมศักดิ์ประจำจังหวัดภูเก็ต 27 ประเทศ โดยมีพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดภูเก็ต นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ส่วนราชการและองค์กรภาคเอกชนเข้าร่วม วาระสำคัญมีการแนะนำตัวเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ของกงสุลกิตติมศักดิ์ 3 ประเทศ ประกอบด้วยนายสมบูรณ์จิรายุ กงสุลกิตติมศักดิ์ราชอาณาจักรสวีเดน จังหวัดภูเก็ต นายศักดิ์สิทธิ์ถาวรว่องวง กงสุลกิตติมศักดิ์สหพันธสาธารณรัฐบราซิล ประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะ และนายณัฐพงษ์ พันธเกียรติไพศาล กงสุลกิตติมศักดิ์มองโกเลีย จังหวัดภูเก็ต นอกจากนี้ยังได้มีการนำเสนอมาตรการในการดูแลความปลอดภัยสำหรับชาวต่างชาติในจังหวัดภูเก็ต เพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับจังหวัดภูเก็ต โดยที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่มาถึงจังหวัดภูเก็ต 2 ครั้ง โดยตั้งเป้าจะเปิดประตูรับนักท่องเที่ยว ด้วยการอำนวยความสะดวกปราบปรามการเอารัดเอาเปรียบ ยกระดับการรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว ทางด้านชีวิตและทรัพย์สินด้วยการบูรณาการจากทุกภาคส่วน จัดระเบียบพื้นที่ท่องเที่ยว จัดสิ่งอำนวยความสะดวก รองรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มทุกประเทศทุกเชื้อชาติ แล้วก็จะมีการผลักดัน AI อัจฉริยะ ทางด้านสาธารณสุขอุบัติภัยและความปลอดภัยทางถนน ซึ่งต้องผลักดันให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด ด้านตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีแผนเตรียมความพร้อม ทั้งทางอากาศที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต ทางบกที่ด่านท่าฉัตรชัย และทางน้ำบริเวณท่าเรือต่างๆ รวมถึงบริเวณชายหาดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ได้มีการจัดเตรียมกำลังพลไว้ดูแลทุกจุดนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว มีการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม การซ้อมแผนเผชิญเหตุ เช่นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลภูเก็ต ห้างสรรพสินค้าจังซีลอน และท่าเรือโบ๊ทลากูน นอกจากนี้ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต ยังมีการประชุมผู้ประกอบการรถเช่า พร้อมหารือพูดคุยกับกงสุลกิตติมศักดิ์หลายประเทศ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว ปฏิบัติตามกฎหมาย อย่างการสวมหมวกนิรภัยเมาไม่ขับ ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ตลอดจนการสร้างเครือข่ายสตรี อาสารักษาความปลอดภัย การติดตั้งกล้อง CCTV โดรน การให้บริการจัดการการจราจรที่เชื่อมกับศูนย์แจ้งเหตุ 191 และศูนย์สอนชนภาค 3 อีกด้วยครับ